ทุกคนมื้อนี้ข่อยนึ่งข้าวก่ำนะคะ นึ่งข้าวเหนียวก่ำนะคะวันนี้ ไปเฮาเข้าไปนั่งคุยกันอยู่ห้องข้างในนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะข่อยก็จะถือโอกาสของมื้อสิ้นปีอันนี้นะคะมาอวยพรปีใหม่ให้ทุกๆคนนะคะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ขออวยชัยให้ท่านจงสุขีอันทุกโศกโรคภัยอย่าได้มีจงสุขีตลอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทุกท่านเออเทินนะคะ ค่ะค่ะบ่ว่าจะทำงานสิ่งใดหน้าที่ใดก็ขอให้ทุกคนน่ะ ประสบความสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าสุขภาพน่ะสำคัญกว่าเงินทองนะคะถึงแม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จเรื่องการเงินแต่ถ้าสุขภาพเราบ่ดีอ่าเงินทองก็บ่มีความหมายนะคะค่ะก็ขอให้อ่าทุกคนน่ะจงคิดแล้วก็วางแผนแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะอ่าแล้วก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะคะขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านค่ะ ค่ะตอนนี้ข่อยก็รอข้าวก่ำสุกก่อนนะคะ ก็ว่าจะตำแตง <laughs> แต่ว่ามื้อแลงพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วก็จะเฮ็ดเมนูพิเศษเลี้ยงฉลองปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ แต่ว่าก็เป็นเนื้อค่ะทุกคนข่อยก็บ่ค่อยอยากกิน แต่ก็ต้องกินนำเลานะคะ กินเป็นหมู่เลานะคะ แต่ก่อนเราจะถ้ากินข้าวก่ำก็มาคุยกันทักทายกัน ตามปกตินะคะ <laughs> ค่ะเมื่อคืนนี้ข่อยก็อ่านคอมเมนต์แล้วก็เจอคอมเมนต์ของ เอฟ ซี นะคะที่ถามว่าเพื่อนบ้านที่ชื่อกอยน่ะเพิ่นน่ะบ่อยากได้เมียไทยติบ่อยากได้แฟนคนไทยติว่าซั่นค่ะอ่าข่อยอยากบอกตรงนี้นะคะว่าถึงแม้ว่าเพิ่นจะอยากได้นะคะหรืออยากได้หรือบ่อยากได้แต่ว่าข่อยก็อ่าบ่ไปถามนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นนะคะแล้วข่อยก็ขอบอกทุกคนตรงนี้ด้วยนะคะว่าข่อยบ่ได้อ่าหาสามีฝรั่งให้ไผเพราะว่ามีอ่า เอฟ ซี มากเหลือเกินนะคะที่ส่งข้อความมาหาข่อยว่าอ่าอยากให้ข่อยติดต่อสามีฝรั่งให้นะคะว่าอยากได้แล้วก็เสียค่าอ่าเท่าใดจั่งซี้นะคะซึ่งข่อยน่ะบ่เคยว่าจะติดต่อผัวฝรั่งให้ไผนะคะทุกคนอ่าที่ข่อยเว้าในคลิปก่อนๆหลายเดือนก่อนน่ะก็เพราะว่าข่อยเว้าเรื่องอดีตนะคะเรื่องอดีตว่าข่อยเคยติดต่อสามีฝรั่งให้ให้อ่าหลานสาวของเพื่อนคนหนึ่งนะคะแล้วที่นี่ก็อ่าเขาบ่เป็นคนที่อ่าอ่าที่อ่าอ่าคันสิว่าเขาบ่ดีก็บ่แม่นนะคะทุกคนมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะคะนั่นแหละข่อยก็เลยมาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะว่าอ่าอยากที่จะขอร้องนะคะบ่ต้องส่งข้อความมาบอกให้ติดต่อสามีฝรั่งให้นะคะอันนี้นะมีทุกวันทุกมื้อเลยนะคะนั่นแหละนะคะก็บ่ได้อ่ารับที่จะหาสามีให้ไผนะคะทุกคนขอความกรุณาเข้าใจมาดามบ้านนอกด้วยนะคะค่ะมื้อนี้ข่อยก็ใส่ชุดสีเขียวคือเก่านะคะอ่าข่อยใส่มื้อวันคริสต์มาสนะคะแล้วก็มาใส่มื้อนี้อีกก็เพราะว่าข่อยยังบ่ทันได้ซักนะคะทุกคนใส่มื้อนี้เสร็จแล้วก็จะซักมื้ออื่นนะคะนี่ล่ะค่ะแต่ก่อนน่ะก็จะเป็นคนที่บ่ชอบสีเขียวนะคะเห็นเพื่อนนุ่งสีเขียวก็อยากอยากหัวเราะค่ะทุกคนนั่นแหละแล้วพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะตอนที่ข่อยซื้อเสื้อตัวนี้น่ะเลาก็หัวเราะได้ว่าเธอซื้อเสื้อสีเขียวมาเฮ็ดหยังฉันคิดว่าเธอใส่บ่คือดอกว่าซั่นค่ะทุกคนที่ข่อยซื้อเพราะว่ามันลดราคามันถูกมากนะคะข่อยก็เลยซื้อพอเอามาใส่แล้วก็ก็ สวยนะคะ แล้วพ่อใหญ่ก็เลยว่าถ้าใส่เสื้อสีเขียวน่ะสวยมากว่าซั่นค่ะทุกคน นั่นแหละแล้วที่นี่ก็เลยได้เสื้อแขนสั้นมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาลดลดจนเหลือแค่สามสิบโครนนะคะเสื้อตัวนั้น นั่นแหละค่ะอ่าก็ถือว่าเป็นการลดราคาที่ถูกมากๆข้อยก็เลยอ่าได้ซื้อนะคะทุกคนถ้าเสื้อผ้าบ่ลดราคาข้อยก็จะแทบจะบ่ซื้อเลยนะคะอ่าที่ที่ซื้อบ่ลดราคาก็คงจะเป็นเสื้อชุดชั้นในนั่นแหละค่ะที่เขาบ่ลดราคาที่ข้อยกล้าซื้อนะคะอ่าถ้าเป็นเสื้อผ้าอ่ากันหนาวหรือเสื้อผ้าแบบนี้นะก็จะซื้อแต่ลดราคานะคะนั่นแหละเพราะว่าเราน่ะได้ประหยัดเงินนะคะตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จั่งซี้นะคะก็ถือว่าเป็นการประหยัดมากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็มาอวยพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ เอฟ ซี ทุกทุกๆคนนะมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สุกแล้วนะคะ